เมืองพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมแหล่งอารยธรรมล้ำค่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพร้อมส่งเสริมนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรไปทั่วโลกครับ คณะนางรำแห่งเมืองทวารวดีจังหวัดนครปฐมก็ได้เดินทางมาถึงสำนักงาน Friendly Design มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลกันเลยแหละครับก็เพื่อจะได้มาบอกข่าวเชิญชวนพี่น้องประชาชนและแฟนๆรายการกฤษนะทัวร์ยกล้อได้ไปเที่ยวชมงานใหญ่สุดปังแห่งปีของจังหวัดนครปฐมที่กำลังจะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้กับงานที่มีชื่อว่านครปฐมเมืองอาหารปลอดภัยศูนย์กลางนำครัวไทยสู่ครัวโลกครับ
ดังที่ทราบกันนะคะว่าจังหวัดนครปฐมเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีผักมีผลไม้มากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นบรรยากาศในวันนี้เป็นสิ่งที่จำลองเล็กๆนะคะ ให้ท่านผู้มีเกียรติได้พบกับความงดงามของจังหวัดนครปฐมนะคะ ในระหว่างวันที่ 7 ถึง 15 กุมภาพันธ์
คือในงานเรามีทั้งหมดนะครับ 9 วันนะครับ 3 วันแรกเราจะเป็นเรื่องของการนะครับสัมมนานะครับเชิงวิชาการก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารปลอดภัย ต่อมาก็คือเรื่องของที่จะให้เติมพลังนะครับให้กับผู้ประกอบการในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับทางด้านอาหารแล้วก็ด้านเกษตรกรรมนะครับที่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะมีการ business matching ก็จะมีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทั้งส่งออกแล้วก็ business ภายในประเทศด้วยนะครับกลายเป็นนะครับนครปฐมโมเดลนะครับเมืองแห่งใหม่ที่จะนำพาธุรกิจอาหารนะครับให้เติบโตก้าวไกลสู่ครัวโลกให้ได้
นครปฐมก็เป็นเมืองอาหาร ประเทศไทยก็เป็นเมืองอาหาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องอาหารที่จะนำพาเศรษฐกิจของประเทศเราให้สมบูรณ์ให้ประเทศไทยนี้เป็นมหาอำนาจทางด้านอาหารของโลกให้ได้นครปฐมจึงเป็นจังหวัดที่จุดพลุจุดประกาย โดยใช้พืชผลทางการเกษตรเป็นตัวนำนะครับ งานนี้ถือเป็นงานแรกของประเทศนะ ทั้งงานมีแต่เรื่องอาหารนะ
อย่าลืมไปเที่ยวชมกันนะครับงานใหญ่สุดปังของจังหวัดนครปฐมเมืองอาหารปลอดภัยครัวไทยสู่ครัวโลก 7-15 กุมภาพันธ์นี้ที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมครับ